ปังแบบฉุดไม่อยู่สำหรับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงคุณพชรกฤษฏิ์ ชื่นชมประธานบริหารบริษัท พชรกฤษฏิ์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดที่คร่ำหวอดในแวดวงของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย ให้บริการสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ รับจำนองและขายฝากที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ภายใต้บริษัท พชรกฤษฏิ์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัด ที่ล่าสุดได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลใหญ่แห่งปี โดยได้เข้ารับรางวัล Asia Top Award สองพันยี่สิบสาม ในสาขา Best ซี อี โอ ไปครองได้สำเร็จ
ครับเอ่อสวัสดีครับ ผมพชรกฤษฏิ์ ชื่นชมครับ ก็เป็นประธานบริหารบริษัทพชรกฤษฏิ์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดครับ รู้สึกขอบคุณมากครับ แล้วก็ดีใจด้วย แล้วก็เป็นเกียรติอย่างสูงครับที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ ครับ คือบริบริษัทพชรกฤษฏิ์ พร็อพเพอร์ตี้ เราให้บริการทางด้านสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกประเภทครับ เป็นบริษัทที่เอ่อดูแลกลุ่มลูกค้าเนี่ยทุกรูปแบบ ตั้งแต่กลุ่มลูกค้าทั่วไปเอ่อ เอส เอ็ม อี Startup กลุ่มลูกค้ากิจการขนาดเล็กไปจนถึงกิจการขนาดใหญ่เลย ก็คือเราดูแลครอบคลุมทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยด้วยนั่นเองครับ คือเราตั้งใจให้การขอสินเชื่อนั้นเป็นเรื่องง่ายครับ อย่างการส่งเอกสารเนี่ยเราก็ปรับให้ใช้เป็นทางผ่านทางออนไลน์มาโดยตลอด ก็คือตั้งแต่ส่งเอกสารจนถึงอนุมัติเนี่ยลูกค้าไม่ต้องออกจากบ้านเลย ครับผมแล้วก็จริงๆเรามีความตั้งใจและมีเป้าหมายที่ที่ทำมาโดยตลอดก็คือในเรื่องของการที่เราเนี่ยยังคงให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำเพื่อที่สนับสนุนกลุ่มลูกค้าเนี่ยท่ามกลางเอ่อธุรกิจท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้นั่นเองครับคือของเราให้วงเงินที่สูงครับแล้วก็เราดูมูลค่าจากหลักทรัพย์ของคุณลูกค้าที่นำมาค้ำประกัน ก็คือลูกค้าเนี่ยเราไม่ได้เช็คเครดิตบูโรเราไม่ได้ตรวจสอบประวัติทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะอาชีพไหนหรือว่าอายุเท่าไหร่เนี่ยก็กู้ได้เพียงแค่มีหลักทรัพย์เท่านั้นเองครับจริงๆเรามีความตั้งใจเกี่ยวกับเป้าหมายในเรื่องของความฝันของของผู้คนนะครับเราเนี่ยเห็นความฝันของสตาร์ทอัพมากมายที่อยากจะทำธุรกิจ หรือว่าขาดโอกาสทางด้านการเงิน คือเราเนี่ยขอเป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าเป็นโอกาสให้กับผู้คนเนี่ยให้ได้เข้าถึงกับแหล่งเงินทุนได้โดยง่าย แล้วก็เราขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะขับเคลื่อนทุกความฝันเนี่ยจากเส้นชัยนะครับให้ไปถึงเส้นชัยของความสำเร็จนั่นเองครับจริงๆเราวางแผนเสมอครับสำหรับกลุ่มประเทศทั้งบ้านแล้วก็จริงๆได้ได้ลงมือวางโปรเจกต์ไปแล้วบ้างด้วยครับก็แฟนเพจ Facebook ครับก็ชื่อบริษัทเลยพชรกฤษฏิ์ Property นะครับแล้วก็ทาง ไลน์ Official เว็บไซต์หรือว่า YouTube TikTok ก็มีครบทุกช่องทางเลยครับ